สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำลาบหมึกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ แล้วก็อร่อยแล้วก็แป๊บเดียวทำเสร็จโดยที่ไม่ต้องรออะไรมากมายนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ ไปค่ะ วัตถุดิบมีไม่เยอะนะคะ มะนาวต้นหอมผักชีแล้วก็หัวหอมใหญ่ ข้าวคั่ว พริกป่นแล้วก็หมึกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไป แล้วก็จะมีน้ำปลาน้ำตาล แค่นั้นเองค่ะ มะนาวค่ะ ยังไงก็เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หมึกใหญ่อยู่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ อันนี้เราจะใส่หมึกลงไปนะคะ เดี๋ยวพอลวกหมึกเรียบร้อยเราก็เอามา ทำลาบได้เลยค่ะ อันนี้เป็นหมึกหอมนะคะ หมึกหอมตัวใหญ่ๆที่เอามาบั้งค่ะ รอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ใกล้จะเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราใส่พริกป่นข้าวคั่ว แล้วก็นี่ก็คือใส่น้ำตาลทรายนะคะ2ช้อน แล้วเราก็ใส่มะนาวค่ะตอนนี้ มะนาว2ใบนะคะ แล้วก็ใส่หอมลงไปค่ะ เดี๋ยวเราคนๆก่อนนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ผักแล้วค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ตอนนี้เราจะยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ น่าทานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลาบหมึกค่ะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ